สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องนิชาทารอตช่องของความสุขความรักความสมปรารถนา หากใครมาเจอคลิปนี้ ขอให้รู้ว่านี่เป็นช่วงเวลาที่ดีที่เราได้พบเจอกัน และเป็นช่วงที่คุณจะได้สุขสมหวังในความรัก และสุขสมหวังในสิ่งที่คุณคิดและปรารถนาไว้ ขอให้เชื่อว่าคุณคู่ควรกับสิ่งที่ดีเสมอนะคะ วันนี้ให้พี่ไพ่ทารอตสำรับนี้ส่งเรื่องราวดีๆ ว่าความน่ารักใดในตัวคุณ และสิ่งที่คุณจะดึงดูดเข้ามาในชีวิต คุณมีความน่ารักอยู่ในตัวเอง คุณมีความสดใส คุณมีความเชื่อมั่น สิ่งดีๆต่างๆจะเข้ามาในชีวิตของคุณ คุณคือ Queen of Wands ผู้ที่ประสบความสำเร็จ ผู้ที่มั่นใจมั่นคง ทำสิ่งใดก็สำเร็จ คุณคู่ควรกับพลังงานนี้นะคะ คุณคู่ควรกับความรักที่ดี คู่ควรกับความสุข คู่ควรกับรอยยิ้ม คู่ควรกับพื้นที่ที่ปลอดภัย ปลอดโปร่ง โล่ง เบาสบาย ราชินีแห่งความสำเร็จ ผู้เต็มไปด้วยกำลังใจ ความเชื่อมั่น และความหวังที่สดใหม่ในทุกๆวันนะคะ ดอกไม้ส่งกลิ่นหอมให้คุณได้ยิ้มสดชื่นต้อนรับพลังงานในวันนี้ พรมสีแดงที่จะปูเส้นทางนับจากนี้ไปชีวิตของคุณจะก้าวไปด้วยความรักและความสำเร็จความมั่นคงนะคะ คุณ Ace of Pentacles คุณจะได้รับความโชคดีได้รับโอกาสใหม่ๆ และสิ่งที่คุณมีสิ่งที่คุณเป็นจะดึงดูดความน่ารักในตัวคุณออกมา คุณจะเชื่อมั่นว่าตัวคุณมีคุณค่า คุณงดงาม คุณคู่ควรกับสิ่งที่ดี และสิ่งดีๆต่างๆ อยู่เคียงข้างคุณอยู่เสมอ Ace of Pentacles คุณคือของขวัญ คุณคือความสุข คุณคือความรัก ตัวคุณคือความโชคดี ทุกสิ่งทุกอย่างได้รวมอยู่แล้วในตัวคุณนะคะ คุณงดงามในแบบคุณ ขอให้เชื่อมั่นว่าคุณเป็นพลังงานที่น่ารักสวยงาม และมั่นใจเสมอนะคะ มั่นใจในพลังงานความคิดความพูดของคุณ พูดสิ่งใดคุณจะได้สิ่งนั้น คิดสิ่งใด สิ่งนั้นจะนำพาให้คุณได้พบความสุขและความโชคดี ความสบายใจนะคะ ความน่ารักใดในตัวคุณ ที่จะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของคุณค่ะ ให้พี่ไพ่ส่งเรื่องราวดีๆถึงคุณนะคะ Six of Cups คือความสุขหกถ้วย ความสุขในวันวาน ความสุขในอดีตในวัยเด็ก สิ่งที่คุณคิด สิ่งที่คุณรู้สึก ความร่าเริง ความสดใส ความน่ารักในตัวคุณ จะย้อนกลับมาหาคุณ คุณผู้ที่เต็มไปด้วยการมองโลกในแง่ดี ใครอยู่ใกล้ๆคุณก็รู้สึกสดชื่นแจ่มใสสบายใจ คุณคือพลังงานของความรักความสดใส คุณมีความน่ารักอยู่ในตัวเองและคุณยังคงรักษาไว้ให้อยู่ในหัวใจของคุณ ยิ้มสดใสต้อนรับพลังงานใหม่ในทุกวัน สิ่งต่างๆ สิ่งดีๆในวันวาน และต่อจากนี้ไปจะพบ ให้คุณได้พบแต่เรื่องราวที่ดีๆ ยิ้มต้อนรับพลังงานวันวานสดใสกำลังจะย้อนกลับมาให้คุณได้รู้สึกสดชื่นอีกครั้งนะคะ นี่คือความน่ารักในตัวคุณจะดึงดูดคนรักเมื่อวันวาน ดึงดูดเพื่อนเมื่อวันวาน ได้เจอกันคุณจะมีโอกาสได้พบกับคุณที่คุณรู้สึกดีกับคนที่คุณยังคงตั้งตารอคอยที่จะได้พบกับเขาสักวันหนึ่ง สิ่งนั้นจะทำให้คุณรู้สึกยิ้มและสบายใจที่สุดนะคะ สิ่งที่คุณจะดึงดูดมาคือ Queen of Cup ราชินีแห่งความสุขสิบถ้วย ผู้ที่เต็มไปด้วยความรักความเมตตา เมตตาต่อตนเอง เมตตาต่อสัตว์เลี้ยง เหนือสิ่งอื่นใด คุณเต็มไปด้วยพลังงานของผู้ที่มีการแบ่งปัน รอยยิ้มแบ่งปันกำลังใจ น่ารักอบอุ่นใจดี อยู่บนพื้นที่บนความสุข มีพื้นที่ว่างเล็กๆให้กับตัวเอง คุณคือราชินีของความสุข ผู้ที่จะไม่ยอมให้สิ่งใดมาพรากความสุข มาพรากความรัก มาพรากความสบายใจไปจากคุณนะคะ ความสุขหกถ้วยและความสุข ของราชินีจงรู้ว่าคุณงดงามและคุณคู่ควรกับความสุขความรักความสบายใจ ปฏิบัติตัวเองดังคุณเป็นราชินีผู้ที่งดงามและผู้ที่อ่อนโยนนะคะ ปฏิบัติต่อตนเอง Ace of Pentacles แปดเหรียญสิ่งที่คุณมุ่งมั่นตั้งใจด้วยความศรัทธาด้วยความเชื่อมั่น คุณจะทำงานด้วยความตั้งอกตั้งใจ ขอให้รู้ว่าคุณมีสติปัญญา คุณมีความรู้ความสามารถ และคุณจะทำทุกสิ่งทุกอย่างสำเร็จได้ด้วยตัวเอง แปด คือความเป็น Infinity โชคลาภ ความมั่งคั่ง ความร่ำรวย สามารถ อยู่ในมือคุณ อยู่ในคำนึง อยู่ในหัวใจของคุณ คุณสามารถสร้างความมั่งคั่ง ความร่ำรวยด้วยตัวคุณเอง คุณทำได้ คุณเก่ง คุณมีความรู้ คุณมีความสามารถ และคุณมีความเชี่ยวชาญเฉพาะทางนะคะ เชื่อมั่นว่าคุณเป็นพลังงานของความมั่นใจ The Emperor ความสุข ความน่ารักในตัวคุณจะลังกำลังจะดึงดูดคนที่น่ารักเหมือนคุณมาเช่นกันนะคะ คนที่น่ารักเหมือนคุณใจดีอบอุ่น และสบายใจ เราเป็นพลังงานไหนเราจะดึงดูดสิ่งนั้นเข้ามาหาเราเสมอนะคะ ขอให้เชื่อมั่นว่าความน่ารักของคุณจะดึงดูดคนที่คล้ายกับคุณ ไม่ว่าคุณจะเป็น ผู้หญิงหรือผู้ชายคุณจะดึงดูดคนที่คล้ายคุณและเป็นพลังงานเดียวกับคุณ ไม่ต้องพูดอะไรกันเยอะเพียงมองตาและก็รู้ใจเข้าใจสบายใจนะคะ ความน่ารักใดในตัวคุณจะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตคุณอีกคะ ให้ขออีกหนึ่งพลังงานนะคะ ขออีกหนึ่ง Four of Swords สี่ดาบ คือ การได้หยุดพักหยุดนิ่ง การได้อยู่ในพื้นที่ได้พักผ่อน สบายใจ ได้ทำในสิ่งที่รัก ได้ทำในสิ่งที่คุณ รู้สึก เป็นตัวของตัวเอง เมื่อไหร่ที่คุณรู้สึกเหนื่อย เมื่อไหร่ที่คุณรู้สึกท้อแท้ ไม่มีกำลังใจ ขอให้คุณได้ใช้เวลาและได้ใช้โอกาส ได้พักผ่อนกายใจ พักผ่อนหัวใจของคุณ อยู่บนพื้นที่ อยู่บนความสุข ในพื้นที่ที่ทำให้คุณรู้สึกสบายใจ ถึงเวลาพักเราก็ต้องพัก ถึงเวลากินเราก็ต้องกิน ถึงเวลายิ้มเราต้องยิ้มให้สดใสสบายใจในทุกๆเวลานะคะ สิ่งต่างๆจะนำพาให้คุณ พบกับความสุข Nine of Cups ความสุขที่คุณรอคอย คุณรอสิ่งใด คุณ รู้สึกสิ่งใด สิ่งนั้นจะเข้ามาในชีวิตของคุณ เพราะคุณเป็นคนน่ารัก คุณก็จะดึงดูดแต่ผู้คนที่น่ารักและคนที่คล้ายกับคุณ เขายังคงรอคอย ที่จะได้พบคุณอยู่เสมอนะคะ ขอให้เชื่อมั่นในพลังงานของตัวคุณเอง ทำ เป็นพลังงานของความน่ารัก เป็นพลังงานของรอยยิ้มความสดใส คุณจะดึงดูดแต่สิ่งที่คุณรัก คุณจะดึงดูดความสุข ความมั่นใจ ความมั่นคง ความรัก ที่เต็มไปด้วยดอกไม้และความเชื่อมั่น ขอให้เชื่อมั่นในพลังงานของตัวคุณเองนะคะ ว่าคุณน่ารัก คุณคู่ควร และคุณจะพบแต่เรื่องราวที่ดีๆ วันนี้ให้ข้อความ Number of God ส่งกำลังใจถึงคุณนะคะ Number of God ส่งข้อความถึงคุณ สามสาม ความเป็นหนึ่งเดียว คุณจะเป็นหนึ่งเดียวกับสิ่งที่คุณคิดและสิ่งที่คุณรู้สึกนะคะ ทุกสิ่งเป็นเรื่องเดียวกัน และทุกสิ่งจะรวมอยู่ในหัวใจของคุณ เป็นหนึ่งเดียวกับความรักของคุณนะคะ เจ็ดเจ็ดแปดแปด สิทธิอำนาจในเงินตรา ความน่ารักในตัวคุณจะดึงดูดความมั่งคั่ง ความอุดมสมบูรณ์ ความร่ำรวย และความมั่นคงเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ สุขทั้งความรักและมั่งคั่งทั้งเงินทอง พลังงานนี้เป็นของคุณ ในเช้าวันดีๆ วันจันทร์เริ่มต้นด้วยความร่าเริงสดใส ขอให้มีความหวังและมีรอยยิ้มสดใสและสดใหม่ ยิ้มสดชื่น พลังงานของความรักและความน่ารักในตัวคุณจะดึงดูดแต่เรื่องราวดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ ชาสวัสดีค่ะ